วันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 7 นาฬิกา ณ วัดหนองกุง ตำบลหนองกุง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น คณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง ร่วมกับอำเภอน้ำพอง จัดพิธีบำเพ็ญกุศล ทำบุญตักบาตร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ประธานฝ่ายสงฆ์ นายชินกร แก่นคง นายอำเภอน้ำพอง ประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยนางอารยา แก่นคง นายกกิ่งกาชาดอำเภอน้ำพอง พระเถรานุเถระ พระสงฆ์ สามเณร หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน และพสกนิกรชาวอำเภอน้ำพองเข้าร่วมพิธี เวลา 7 นาฬิกา 10 นาที ณ วิหารสังฆานุภาพ วัดหนองกุง นายชินกร แก่นคง นายอำเภอน้ำพอง จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นประธานจุดธูปเทียนบูชาเครื่องทองน้อย หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ประธานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน ถวายเครื่องไทยธรรม ทอดผ้าไตรจำนวน 10 ไตร พระสงฆ์อนุโมทนา กรวดน้ำ รับพร ประธานในพิธีกราบลาพระรัตนตรัย และถวายความเคารพ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จากนั้นเวลา 7 นาฬิกา 30 นาที ณ หน้าบริเวณลานพุทธมณฑล วัดหนองกุง นายชินกร แก่นคง นายอำเภอน้ำพอง พร้อมภริยา นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้นำชุมชน และพสกนิกรชาวอำเภอน้ำพอง ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์และสามเณร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แสดงความจงรักภักดี และร่วมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 9 แห่งราชวงศ์จักรี ครองราชย์ตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 ถึงวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 นับเป็นพระมหากษัตริย์ไทยที่ทรงครองราชสมบัติยาวนานที่สุดในประเทศไทย โดยพระองค์เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2470 ที่โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น เมืองแคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐ เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก กับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จสวรรคตเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559